สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมสองเล่มเป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งคู่ แล้วก็อยู่ในช่วงยุคต้นๆทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากเล่มนี้ก่อน เล่มนี้ความยาวอยู่ที่เก้านิ้ว เป็นความยาวด้ามรวมฝักนะครับ เฉพาะใบมีดเขาอยู่ที่ห้านิ้ว รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตที่ฝัก แล้วก็กั่นเป็นเหล็กดำนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้สวยงามมาก ใบมีดขนาดห้านิ้วนะครับ ลักษณะลวดลายใบมีดก็สวยดี ลองเลือดลายกระดูกงูสวยงามนะครับ เสมาใบโพแบบครึ่งใบทั้งสองฝั่ง เป็นศิลปะช่างยุคต้นๆ ช่างชาวบ้านนะครับ เก่าแก่อายุ หนึ่งร้อยปีขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้ว ขนาดความยาวกำลังดีกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ตัวใบมีดของเขาก็ตีออกมาได้ทรงสวยงาม เป็นทรงที่นิยมนะครับ ทรงจะโค้งๆหน่อยนึง แล้วใบมีดก็จะถือว่าค่อนข้างหนา กั่นเขาก็แน่นสวยดีนะครับ แห้งสนิทไม่มีโยกคอน ขนาดความยาวเก้านิ้วกำลังดีเลยนะครับ ใครชอบมีดยุคต้นๆ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็เล่มนี้นะครับ สวยงามมาก เหล็กเก่าสวยนะครับ ไม้ก็เก่า เก่าทั้งเล่มเลยครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อม ไม่เคยทำอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับ แบบไหนแบบนั้นเลย อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็ยุคต้นเหมือนกันด้ามรวมฝักอยู่ที่แปดนิ้ว เฉพาะใบเขาก็สี่นิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน กันเขาทำมาจากทองเหลืองโบราณนะครับ ฝักไม้รัดหวาย หวายรัดใหม่ เพราะว่าของเดิมเขามันชำรุดไปแล้ว แต่ฝักก็ยังเป็นฝักเก่านะครับ ฝักเก่าด้ามเก่า เดิมๆครับ เพิ่มเติมก็แค่รัดหวายใหม่ เพราะว่าของเดิมเขามันชำรุดไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ ใบมีขนาดสี่นิ้วครึ่ง เรียวยาวสวยงาม เสมาใบโพแบบครึ่งใบเหมือนกับเล่มเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นมีดยุคเดียวกันครับ ลักษณะใบมีดเขาก็จะเรียวยาวนะครับ จะไม่ออกแบนๆนะครับ จะออกเรียวๆยาวๆแหลมๆ จะคล้ายๆกับทรงปลดนะครับ เสมาใบโพครึ่งใบ แล้วก็ลวดลายก็เป็นลายยุคต้นๆนะครับ นี่ก็สวยงามเหมือนกัน แปดนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ข้างเขาก็แห้งสนิทไม่มีโยกคอน ชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยครับ นำมาให้ชมกันสองเล่มนะครับ ชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกัน สอบถามราคา สอบถาม รูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ